สวัสดีค่ะบอส วันนี้มีอะไรให้ผมรับใช้หรอคะ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
ขอบคุณค่ะ
อุ๋มเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้บริษัทเราไปต่อไม่ไหวแล้ว ขอโทษด้วยนะ
โอ๊ย จะซวยอะไรขนาดนี้เนี่ย มือถือฉันต้องมาพังตอนนี้อีก ซ่อมไปก็ไม่คุ้ม ถ้าซื้อใหม่จะแพงไหมนะ เฮ้ยชีวิต อยู่ดีก็ตกงาน ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนไปซะหน่อยละกัน ช่วยลูกช้างด้วยเถิดเจ้าค่ะ ตกงานมาเงินก็แทบจะไม่เหลือแล้วหนี้สินก็เยอะ มือถือก็พังอีก ขอให้ลูกมีเงินเหลือเก็บมีงานทำเร็วๆด้วยเถิดสาธุ ลองไปถามราคาดู
อ้าวสวัสดีค่ะคุณลูกค้าสนใจสินค้าตัวไหนสอบถามได้นะคะ
พอดีเพิ่งตกงานมาค่ะ โทรศัพท์ก็ดันมาเสียอีก ที่นี่มีโทรศัพท์รุ่นไหนราคาถูกให้เลือกบ้างอะคะ
อ๋อตอนนี้รุ่นที่แบบกำลังฮอตฮิตกันเลยก็จะเป็น i99 ค่ะราคาอยู่ที่5,390 บาทค่ะ
มีถูกกว่านี้ไหมคะ
ถูกกว่านี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นรุ่นรองลงมาก็จะเป็นรุ่น S22 ค่ะ ราคา3,590
มีถูกกว่านี้อีกนิดนึงไหมคะ
เออถ้าราคาไม่เกิน3,000อ่ะก็จะต้องเป็นรุ่นนี้เลย TWZ V5 ค่ะ ราคา2,190 บาทเป็นตัวนี้เลยค่ะ
อันนี้ทำอะไรได้บ้างอะคะ
อันนี้นะคะคุณลูกค้าตกงานใช่ไหมตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าเขา8ล้านคุณลูกค้าสามารถแบบใช้งานเครื่องเนี้ยไลฟ์สดขายสินค้าได้ นี่เขากำลังฮิตกันเลยนะนี่ดีไซน์สวยมากค่ะตัวนี้
ขออนุญาตดูหน่อยนะคะ เอารุ่นนี้ละค่ะ
โอเคค่ะ
3,000มีเงินทอนด้วย อย่างนี้ก็สบายเลย จะได้เอาไปหารายได้เพิ่มอีกต่างหาก หู TWZ มีให้ช็อปออนไลน์ด้วยนะเนี่ย สินค้าเยอะราคาก็ดีงาม สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีสินค้ามากมายที่จะมาเสนอขายให้ลูกค้าเลยค่ะ เอาละค่ะคุณลูกค้าค่ะลูกค้าเข้ามากันเยอะแล้วนะคะ เราจะไปกันที่สินค้าชิ้นแรกเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นเสื้อนะคะ สีเขียวเหนียวซับค่ะลูกค้า ใครถูกใจนะคะ CF กด1เลยค่ะ แล้วก็ส่งชื่อที่อยู่เข้าไปใน inbox ได้เลยนะคะ แล้วต่อกันที่